อ่า ลองใช้
สวัสดีคนเลยนะครับ
ลองใช้ไม้พี่เบียร์ครั้งแรกนะฮะ
ก็จะพาพี่ตั้ม
เดี๋ยวผมเอามือถืออีกเครื่องก่อน
ฮะ เอ้าพี่ตั้มทายแล้วบ่
ยังบ่ถ่าย
อะกี่ไปทายอยู่ไสทายอยู่พุ่นบ่
อ่า ค่อยๆไปเรื่อยๆแล้วผมผมอาจจะกด stop start ก่อนนะ
อ๋อสิไปต่อคลิปบ่อ้าย
แม่นต่อคลิปแบบละแบบ real time แต่ว่าเรา stop start เอา
อืม
ผมอัดเลยนะ
เอาเลย
สาม สี่ สวัสดีครับ สุขใจมันนี่นะฮะ ก็วันนี้อยู่กับ
สุขเจมานี่หรือว่าพี่ตั้มนั่นเอง
พี่ตั้มตั้มบึงของหลง
หลง
มาพบกับบ่าวเบียร์ ธาตุพนม
ครับ มาบุกถึงถิ่นเลยเนี่ย
ในตำนานอีกแล้ว เอาน้ำมันเพิ่งเพิ่งท่วมบ่อ้ายจั่งใด
นี่ น้ำมันดูดมาจาก อ่า จากห้วยอ้ายอะอันนี้จะเลี้ยงปลา
อ๋อ อ๋อ นี่คือ plan ไว้เลย
สิเลี้ยงปลาแล้วก็สิปลูก อ่า พวกผัก ผักพายแล้วก็เฮ็ดทำเป็นที่นั่งเล่นออกมา
ว้าว
เป็นศาลาก็มีปลาผู้ใดมาก็ตกปลากินได้นะครับ
โอ้ เยี่ยมเลยพี่ สุดยอด นี่นกกระยางขาวเนี่ย
ทำปลาดุก
ธรรมชาติมากนะ
แม่นครับ นี่นี่เห็นนกบ่เนี่ย
อา สวยมากนะ
มันมันมาหากินหอยอ้าย
อา อาจจะไกลนิดหนึ่ง แต่ว่าสวยจริง ๆเพราะว่าตาเรามันจะมองเห็นดีกว่ากล้องอยู่
หอย อ่า อะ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 
ตัวนี้
อ้ายอันนี้น่ะคือคือ
ครับ
เราสามารถมองเห็นพระธาตุพนมเลยอยู่นี่
อ้าวเหรอ
แม่นกลางคืนน่ะมองเห็นชัดเลย
อ๋อ โอเค ๆ
แต่กลางวันเนี่ยบ่มีไฟมองบ่เห็น
อันนี้พี่เบียร์ถมไปกี่รถแล้วครับ?
โอ้อ้าย
เติบหนึ่ง
หมดประมาณแสนแสนสอง
ถมที่ไหม?
แสนสองหมื่น
อันนี้เพิ่นจกให้ จกขึ้นให้นำบ่ ตัวนี้
บ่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 คือถม อันนี้ อันนี้เป็นดินไร่นาเดะอ้าย
อ๋อ ถมโดยเฉพาะเป็นทุ่งนาเขียว ๆ อย่างงี้แหละ
แต่ก่อนแบบแบบนี้แหละอ้าย
ที่ อ ที่ไอเบียร์คือตรงนี้ ตื๊ด แล้วก็พู้นบ่สุดเขียวน่ะ
แม่นครับ สุดพู้นเลย
สุด
สุดพู้สีเขียวพู้นน่ะ
อ๋อ สุดทุก ตรงเขียวตรงไหนคือสุดตรงนั้น
แม่นครับอ้าย
แล้วก็ขอบตรงนั้นเลยเปล่า?
อันนี้ อันนี้ของเพิ่น อันนี้สิเป็นบริเวณยาวของเพิ่น
อ๋อของพี่เบียร์นี่คือตรงเขตดินที่ถมเนี่ย
ครับ แม่นครับอ้าย
ยาวไปนู่นโอเค
ครับ อันนี้คือ
นี่ก็กำลังขุด ขุด ขุดหลุม
กำลังขุดหลุม
ก็มาดูการสร้างบ้านของพี่เบียร์นะครับ ก็เข้าคอนเซปต์สุขใจมันนี่เกี่ยวกับอสังหาด้วย
เอออ้ายดินโอเคบ่ครับ
ครับ
แพงบ่
ดิน
เพราะว่าอ้ายเฮ็ดเกี่ยวกับดินแม่นบ่
อ่า คือมีความรู้นิดหน่อย
ครับ
รถเท่าไรเนี่ย
เหมาอ้ายเหมา
เหมาเหรอ?
แม่น
ก็ไม่ถือ แสนหนึ่งเปล่า?
ประมาณรอบแรกน่ะไปถมหกหมื่นห้า
อา
รอบสองสามหมื่น
อา
สามหมื่นเจ็ด
อืม
สามหมื่นเจ็ด
ก็ไม่แพงนะ เพราะว่า มันสูงไงพี่เบียร์
นี่อ้ายมาเบิ่งนี่สิรู้ได้ว่าเราถมลึกปานใด
แค่พื้นที่ ไอ้ความสูงนี่ก็
นี่
มันจะ ล เป็นคันรถแล้วเนี่ย ความสูงเนี่ย
เห็นแม่นแม่นเห็นบ่
อา
อันนั้นคือดินเก่าดำดำนะอันนี้คือดินใหม่
อา พี่เบียร์ถมนานยัง?
ถมโดนนะครับ
อ๋อ โอเค
เป็นดินข้างล่างน่าจะเกือบปี
อ๋อ โอเค แน่นแล้วครับ
ครับเกือบปี
ดินเหนียวด้วย
ครับ
ตัวนี้ก็ดินเหนียว โอเคครับ มั่นคง
อันนี้ถมเพิ่มนิดหน่อย
ก็ไม่ถือว่าแพงพี่เบียร์ เพราะว่า
ครับ
มันสูงจริง ๆ สูงอยู่
อ้ายเบิ่งวิวทางนี้แฮ่งงาม
ครับ
อืมเดี๋ยวพาไปตามมาดูวิวทุกคน
ดูนะครับ ก็จะยกเสายกเสาเอกแล้ววันที่สิบ
สิบสี่
กุมภา
อยู่ นี่เส้นเบียร์เลย
ฮะ
ว่าจะให้ยืมตัวนี้
โอ้แต่พอดีเอามาใช้งานที่นี่พอดี
แม่นพอดีใส่นี่ให้มึงวิวนี่เห็นบ่
โอ้ตรงนี้พี่เบียร์ไอ้ทำเป็นเขาเรียกเหมือนสะพานไม้
แม่นน่ะ
ที่เป็นไม้จริง ๆ นะจะสวย
จริงๆแล้วอยากเฮ็ดแบบเป็นเป็นที่นั่ง
ครับไอ้
บ่ในอนาคตแต่หาเงินก่อนนะว่าอยากเฮ็ดร้านอาหารนะครับ
อ่าพวกไอ้คือไม่ไม่กาบไม่อย่างที่เขาเลื่อยแล้วมันเป็นกาบๆนะไอ้ที่มี
ครับ อ๋อ
เปลือกเหลือนี่
ครับ
งาม
อันนี้ต้นกล้วยแต่ก่อนบักงามเดะอันนี้ไปขุดออก
ฮะ ฮะ
ขุดออกเดะนี่ เพราะว่าถมดินใหม่ก็เลยขุดออกอ้ายสงสารมัน
อ๋อ อ๋อขุดแล้วก็เอามาปลูก
แม่นกำลังงามอะต้นบักใหญ่เลย อันนี้คือเปิดหน้าดินเมื่อวาน
เพราะว่าน่าจะรอดอยู่น่าจะรอดอยู่
ครับ อันนี้เปิดหน้าดิน
เพราะต้นกล้วยเพื่อน
อ้ายเบิ่งวิวงามบ่
ทนทาน สวยพี่เบียร์
แต่ตอนนี้มันร้อน
คือผมผมเดินทางไปทางอุดรเนี่ยเขาจะเขาจะเริ่มนิยมทำแบบนี้กัน
แม่นครับ
แล้วอยู่ในลึกด้วยนะพี่เบียร์อยู่ลึกมาก
ครับ
แต่คนก็ไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันปักหมุดได้
ครับ อันนี้เป็นเป็นครัว
มีโซเชียล
เป็นฝั่งครัวไว้เฮ็ดไก่อ้ายอ่าโรงรถ
อ๋อ อันนี้ลงลงรถเข้าข้างหลังตรงนี้ชึด
โรงรถ เบียร์เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มเงินอีกห้าหมื่น
ตัวนี้เนาะเข้านี้เนาะ
ครับ
อันนี้ตัวบ้านเนาะตัวบ้านตรงนี้
ครับ ต่อมา
ข้างหน้าก็อาจจะมีเหมือนระเบียงก็ได้แล้วแต่
แม่นครับ รถรถจอดฝั่งทางนี้
สวยดี แล้วนี่
แล้วก็ครัวอยู่ฝั่งทางนี้
ก็อยู่นี่
แม่น แม่น
แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีซุ้มตรงนี้
แม่นแม่นอ้ายมีซุ้มหม้องนี้
ซุ้มตรงนี้
เอาไว้นั่งกินข้าวนั่งเล่น
อืม พี่เบียร์
ครับอ้าย
พูดเล่นๆนะเผื่อ
ครับ
ต้นไม้ต้นนี้ ไม่อยากให้ตัดเลย
มันอาดมาอ้าย
เพราะว่ามันมันเป็นศิลปะดี แล้วก็ถ้าเรามีอ่าเหมือนเหมือนทำระเบียงนิดนึงแล้วเราเล่นดนตรีแล้วเราสาดไฟขึ้นใส่ต้นไม้
แม่นครับแม่น เอองาม แม่น
ใช่ไหมพี่
แม่นครับ
ตอนเย็นๆอย่างเงี้ยเล่นดนตรีกันสมมตินะ
แม่น ครับ
ผมว่าน่าจะเผื่อมันเป็นร้านอาหารได้ในอนาคตก็เป็นไปได้
ครับ
ครับผม เพราะว่าไม่ไกลเด้ไม่ไกลจากพระธาตุเลย
อืม อืม แม่นบ่ไกล
ได้ได้อยู่
เป็น เป็นหม้องนั่งเล่น นั่งเล่นได้เนาะ อาดๆนะ
ครับผม อาจจะทำเป็นเอ่อระเบียงกลมอ้อมมันนะนะ
อ้ายย่างไปเบิ่งบ่ล่ะ
เออ
ย่างมาดูก็ได้
มันตะฮักดีเด้มันต้นเดียวนะ
มัน มันคล้ายๆต้นซากุระเดะอ้าย
มันมันมีดอกมีใบวะหนาหนาฝนหนายัง
น่าจะมีใบเดะใบกำลังปลง อันนี้เปิด พ่อเลาเปิดน้ำ น้ำมันน่ะ ดินไหลมานำน้ำ
อ๋อ อ๋อ
ทุกคนพาพี่ตั้มมาลุย
ตอนนี้คลิปก็ห้านาทีแล้ว เดี๋ยวจะลองลากไปแปดนาทีดู
<laughs> แม่นเอาแปดนาทีเลยอ้าย
สวยพี่ สวยสวย
นี่ เอาไปมามักต้น
อ๋อมันมีมันป่งมันป่งยอดอ่อนอยู่ดิ
แม่นมันยังบ่ตายอ้าย
บ่แม่นผักติ้วบ่
บ่แม่น แต่ว่าช่วง ช่วงแบบว่าอั้น แบบพระอาทิตย์ลงนี่แฮ่งงามอ้าย ไปถ่ายมื้อนั้นงามอีหลีมันอาด
แม่น ถ้าพระถ้าพระอาทิตย์ลงแล้วถ่ายรูปแบบว่า
ๆ
คือมันอยู่ดวงอาทิตย์อยู่หลังต้นไม้หน่อยหนึ่งมันจะ
คือผักติ้วอะน่ะ แม่นบ่ บ่แม่นนะ
ต้องชิมดูแล้วล่ะ ชิมทายอะนะผักกระโดนบ่
บ่แม่น จักต้นหยัง
บ่แน่ใจ
ใบยังบ่ใหญ่เลย
นี่ไหมอ้ายผมว่าผักกระโดนเด้อนี่
เออ สงสัยอยู่อ้าย
ผักกระโดนนั่นเดี๋ยวนะขอโทษ
เอาเลยอ้าย แม่นบ่น้อ
ไม่ใช่ผักติ้ว แต่อาจจะ
กกแก่
มันแม่นผักกระโดดบ่ล่ะ
กกแก่
บ่แน่ใจ แต่แต่คายถิ้มแล้ว
นี่อ้ายบ้านก็เขาสิเป็นจั่งซี้ล่ะ
อืม อาในวิวนี่สวย
ก็จะสาดขึ้นไป
อืม
มันทุ่งเขาแน่ ทุ่งเขามันละงาม โอ้ เป็นวิว
สวยสวยพี่ สวย
ธรรมชาติครับ
สวยเลย คือถ้าคนชอบธรรมชาติเนี่ยบอกเลยว่าฟิน
แม่น คันข้าวสูงกว่านี้แฮ่งสิคัก
แม่นอ้าย คือ
แล้วก็ทางข้างเพิ่นบ่ได้ปลูกซื่อซื่อ ถ้าเพิ่นปลูกเต็มเบิดนี่ อันนั้นเลย
อืม เอาพี่เบียร์ลองเบิ่งอะสมมุติว่าเรา อั่น เฮ็ด เรา เราบ่ทำลายธรรมชาตินะ
อา
เราเฮ็ดระเบียงอ้อมมันจั่งซี้
อืม เนาะ
มีเก้าอี้สนามตัวหนึ่ง
อืม
น่ารักน่ารัก
แล้วก็ต่อ
นั่งจิบกาแฟ
เป็นระเบียงเนาะ
แม่นเฮ็ดสะพานไม้มาจักหน่อยก็ได้ แล้วแต่
หรือว่าสิเฮ็ด ไปเฮ็ด หนึ่ง เป็นที่แบบว่า มุมกินข้าวไลฟ์สด หรือว่าเฮ็ดทำคลิปอะ
ใช่ ทำคลิปได้
แม่น เฮ็ดครัวเฮ็ดครัวบ้านบ้าน
เราอาจ เผื่ออ้ายแต่งเพลงได้เดะเผื่อไอเดียออกยามมื้อแลง
แม่นนะครับ แม่นครับอ้าย ไป เข้าร่มอ้ายร้อนบ่ล่ะ
โอเค บ่ปานใด แต่ว่าก็
ไป เดี๋ยวพาไปข้างในกัน ครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคน
เรียนเริ่มเจ็บ
สวัสดีครับ.